สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ ชุติเดโช เรียนชั้นป หก เลขที่ สิบสาม วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ สิบ เรื่อง ช้อนกลางสร้างสุขภาพ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่พ่อแม่จะพาภูไปงานแต่งงานด้วย งานนี้เจ้าสาวคือน้าแตงซึ่งเป็นญาติทางแม่ ได้เอ่ยปากชวนภูด้วยตัวเอง ภูดีใจจนหน้าบานเป็นจานเชิงที่จะได้ไปงานนี้อย่างเต็มภาคภูมิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดงานสมฐานะและถูกต้องตามประเพณี ภูตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นผู้คนแต่งตัวสวยงาม เป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว วงดนตรีบรรเลงเพลงอย่างไพเราะ สถานที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ มีโต๊ะรับประทานอาหารหลายโต๊ะ ด้านหนึ่งของห้องจัดเลี้ยงมีโต๊ะวางอาหารเป็นแนวยาว มีอาหารนานาชนิดทั้งคาวหวานและผลไม้ที่ตกแต่งประดิษฐ์ประดอยไว้อย่างสวยงาม แขกที่มาร่วมงานต่างทยอยเข้านั่งที่โต๊ะ เมื่อได้เวลา พิธีกรเชิญแขกทุกคนร่วมรับประทานอาหาร โดยเชิญสุภาพสตรีและเด็กตักอาหารก่อน ทุกคนจะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบหยิบจานที่หัวโต๊ะแล้วเดินตักอาหารที่ตนชอบ แม่บอกกับภูว่าการกินเลี้ยงแบบนี้เรียกว่าบุฟเฟ่ต์ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง ควรตักอาหารให้พอดีพออิ่ม อย่าตักมากจนล้นจาน กินไม่หมดต้องเหลือทิ้ง เสียดายของด้วย อายคนด้วย เขาจะมองว่าเราเป็นคนตะกละเห็นแก่กิน ถ้ายังไม่อิ่มก็ไปตักใหม่ได้ ภูสะกิดให้แม่ดูชายคนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาแทรกแถวตักอาหารหลายๆ อย่างจนพูนจาน ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นอาหารชนิดใดบ้าง แม่ครับ ทำไมเขาไม่เข้าแถว แล้วตักอย่างนั้นเขาจะกินหมดหรือครับ ภูถาม นั่นน่ะสิ แซงแถวแย่งผู้หญิงกับเด็กอย่างนี้ไม่ใช่สุภาพบุรุษเลย ภูอย่าทำอย่างนี้นะลูก ตักอาหารแบบนี้เหมือนกับว่าจะไม่เหลือให้คนข้างหลังกินเลย คนอย่างนี้ไม่มีมารยาท เป็นพวกเห็นแก่ตัว แม่กระซิบตอบเบาๆ แม่กับภูตักอาหารอย่างทีละนิดทีละหน่อย พอรวมกันในจานก็ดูมากเหมือนกัน แต่สองคนแม่ลูกคิดว่า คิดไว้แล้วว่าปริมาณแค่นี้รับประทานได้หมด พ่อออกไปตักอาหารทีหลังเมื่อเห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กเข้าที่นั่งแล้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จภูขอไปนั่งภูภูขอเข้า ห้องน้ำซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยง ต้องเดินผ่านระเบียงที่มีโต๊ะอาหารแยกมาเพียงโต๊ะเดียว มีทั้งคนนั่งและยืนรับประทานเป็นกลุ่มใหญ่ส่งเสียงเอะอะเฮฮาบนโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่มีอาหารพูนจาน ภูเห็นพี่ศิลป์เพื่อนบ้านและคนที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วย แต่ละคนใช้ช้อนของตนเองตักอาหารจากบนโต๊ะ บางคนใช้ช้อนเสร็จก็วางพาดไว้บนขอบจาน บางคนเลียช้อนจนเกลี้ยงก่อนวาง แก้วน้ำมีก็มีเพียงสองสามใบใช้เวียนกัน ภูเดินผ่านที่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกพะอืดพะอม คิดว่าจะไปเล่าให้แม่กับพ่อฟัง แต่พอกลับจากห้องน้ำเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงภูก็ลืมเรื่องที่จะพูดเสียสนิท เพราะมัวแต่เพลิดเพราะมัวแต่เพลินฟังคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาว และคู่บ่าวสาวกล่าวขอบพระคุณแขกผู้มาเป็นเกียรติ ทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วยความรู้สึกยินดีกับคู่บ่าวสาว บ้านของภูกับบ้านของพี่ศิลป์อยู่ติดกัน ทุกวันภูจะได้ยินเสียงกีตาร์ที่พี่ศิลป์ดีดเป็นเพลงเพราะๆดังข้ามรั้วมาตั้งมาแต่เมื่อสี่ห้าวันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย จนกระทั่งแม่ไปพบป้าสร้อยแม่ของพี่ศิลป์ที่ตลาดจึงได้ทราบว่าพี่ศิลป์ป่วยเข้าโรงพยาบาลเพราะโรคไวรัสตับอักเสบเอ พ่อกับแม่ไปเยี่ยมพี่ศิลป์ทันทีที่ทราบข่าว โรคไวรัสตับอักเสบนี่เป็นโรคยังไงครับ ภูถามพ่อ โรคตับอักเสบหรือดีซ่าน เกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือทำงานได้น้อยลง โรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ เอ หรือ บี โชคยังดีนะ ที่พี่ศิลป์ติดไวรัส เอ พ่อตอบ พี่ศิลป์มีอาการยังไงหรือครับพ่อ ถึงได้รู้ว่าเป็นโรคไวรัสตับอักเสบเอ ภูซักถามต่อ เห็นป้าสร้อยบอกว่าหลังจากไปงานแต่งงาน พี่ศิลป์มีไข้ป่วยเมื่อยตามตัวอ่อนเพลียเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนปัสสาวะสีเข้ม มีไข้ตาเหลืองตัวเหลืองปวดท้องบริเวณชายโครงขวา โชคดีที่ป้าสร้อยรีบนำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรก หมอสั่งตรวจเลือดพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอ คงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน แม่ตอบแทนพ่อ ถ้าติดเชื้อไวรัสซีแล้วก็เป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งในตับเชียวละพ่อเสริม แล้วโรคนี้ติดต่อได้ยังไง ภูจะเป็นไหมครับพ่อ ภูถามด้วยน้ำเสียงกังวล ภูไม่เป็นหรอก แม่ปลอบ โรคนี้จะติดต่อกันได้ง่ายที่สุดทางเลือด อาหาร และน้ำลาย ถ้าเราล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกอาหารและน้ำดื่มที่สะอาด ที่สำคัญคือใช้ช้อนกลางตักอาหาร ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกับใคร ถ้าทำได้แค่นี้ก็ป้องกันโรคเบื้องต้นได้แล้ว หรือจะฉีดวัคซีนป้องกันก็ได้ ภูนึกย้อนกลับไปเมื่อวันงานแต่งของน้าแตงที่เห็นพี่ศิลป์กินอาหารร่วมกับเพื่อนๆแล้วยังรู้สึกผะอืดผะอมไม่หาย ภูเลยเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง สมัยเมื่อสมัยพ่อยังเด็กๆก็เคยทำแบบนี้ พ่อเล่าให้ฟังบ้าง ใครเตือนก็ไม่เชื่อกลัวเพื่อนว่าไม่เป็นลูกผู้ชาย ขี้ขลาดตาขาวทำเป็นอนามัยจัด พ่อจึงป่วยบ่อยติดหวัดจากเพื่อนงอมแงม อาจเพราะไปกินอาหารร่วมกับคนที่เป็นโรคนี้โดยไม่รู้ตัว พ่อเลยกลัวตั้งแต่นั้นมา พอกันทีสำหรับการกินที่ใช้ช้อนร่วมกัน พ่อหยิบแก้วแล้วพ่อกิพ่อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มก่อนจะพูดต่อว่า การเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องรู้จักแยกแยะ ถ้ารู้ว่าอะไรเป็นที่อันตรายต่อตนเองแล้วไม่ควรเอาชีวิตหรือสุขภาพไปเสี่ยง จำไว้นะภู พ่อสำทับลูกชายคนเดียว พ่อพูดถูกแน่นอน ภูคิดถึงเวลาลูกเจ็บไข้ได้ป่วยทีไร คนที่เดือดร้อนเป็นกังวลมากที่สุดคือพ่อกับแม่ เสียทั้งสุขภาพจิตและเงินค่ารักษาพยาบาล ภูฟังเรื่องที่พี่ศิลป์แล้ว คิดว่าตนเองโชคดีมากที่คนในครอบครัวมองเห็นคุณค่าของการใช้ช้อนกลาง แม้แต่ในบ้านของภูเองครอบครัวเดียวกันแท้ๆ ยังใช้ช้อนกลางและแก้วน้ำเฉพาะตัว แม่บอกเสมอว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นโรคอะไรแอบแฝงอยู่ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ไม่สบายไปแล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด พ่อของภูพูดอยู่เสมอว่าคนที่ไม่ใช้ช้อนกลางคือคนที่เอาแต่ความสะดวกสบายของตนเองเท่านั้น ไม่คิดว่าคนอื่นจะได้รับผลจากการกระทำของตัวเองโดยแพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่น เวลาภูไปรับประทานอาหารนอกบ้าน บางร้านใหญ่โตมีชื่อเสียง แต่ไม่ให้ช้อนกลางมาให้ เมื่อแม่ขอช้อนกลาง บริกรทำหน้า งงไม่เข้าใจ ว่าช้อนกลางคืออะไร แม่ต้องบอกอีกว่าขอช้อนใส่จานอาหารทุกจานด้วยนะ พ่อเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องคิดไม่ถึงเมื่อครั้งพ่อและ เพื่อนๆไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด พ่อแวะไปรับประทานอาหารที่ร้านข้างทางแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่จานทุกจานมีช้อนกลางด้วย พ่อเอ่ยปากชม ป้าเจ้าของร้านยิ้มปากกว้างและพูดว่า ก็เพื่อป้องกันโรคติดต่อไงจ๊ะ งานเลี้ยงแบบโต๊ะจีน บางแห่งไม่มีช้อนกลางมาให้ แต่ทุกคนจะได้จาน ถ้วยและช้อนและตะเกียบเท่านั้น ถ้าครอบครัวของภูไปร่วมงานด้วย หรือ พ่อหรือแม่มักจะเสียสละช้อนของตัวเองทำเป็นช้อนกลาง โดยแจ้งให้สมาชิกในโต๊ะทุกคนทราบ ช้อนกลางคันนี้จะใช้กับอาหารทุกจานได้ ไม่เป็นไร แค่เปื้อนอาหารไม่ได้เปื้อนน้ำลาย แต่ยังมีบางคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ ภูนั่งดูละครโทรทัศน์หลัง ข่าวกับพ่อแม่ ละครเรื่องนี้สนุกมาก คนติดกันทั้งเมือง วันนี้เป็น ตอนที่พระเอกพานางเอกมารับประทานอาหารค่ำ ดูสิครับ ภูชี้ไปทาง จอภาพ ไม่มีช้อนกลางเลยสักจาน แล้วเขาจะกินกันยังไง แล้วภูก็ได้คำตอบ พระเอกและนางเอกก็ใช้ช้อนของตนเองตักอาหารไปคุยไป แต่แล้วตอนหนึ่ง ภูส่งเสียงร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว อ้าว จะไม่ให้ร้องได้อย่างไร ในเมื่อพระเอกใช้ช้อน ของตัวเองตักแกงมา ซดครึ่งหนึ่งแล้วป้อนนางเอกต่อ พ่อแม่หัวเราะขำท่าทางที่แสดงความรังเกียจของภู ภูคิดว่าละครนี้ไม่น่าจะใช่รักโรแมนติกแล้ว แต่น่าจะเป็นรักรันทดมากกว่า เฮ้อ น่าสงสาร นางเอกจริงๆ คงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าของ คนในครอบครัว หากความสนุกสนานและการไม่คิดมากของเรา ในการรับประทานอาหาร แล้วการทำให้ติดโรค เพียงเพราะเราไม่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อย แต่สำคัญยิ่งอย่างช้อนกลางเท่านั้นเอง ช้อนกลางสร้างสุขภาพจริงๆ ขอบคุณครับ